เย็นมากเลยค่ะ ถ้าลงไปที่หมู่บ้านนี่เย็นกว่านี้ค่ะ
กะเหรี่ยงอะไร
กะเหรี่ยงโปค่ะ
โอ้โหสวยมากเส้นทางติดธรรมชาตินะครับ
ถ้าสับแบบนี้คือแต่งงานแล้ว
บุกยักษ์เราจะไปปลูกต่อโห
ยักษ์ยักษ์
หนูป่าค่ะ
อ๋อมีปลากั้งด้วย
ใช่ค่ะ เนแว
นี่วิธีการกินก็จะใช้มือแบบนี้นะครับ
นี่เหรอคะ
เนี่ยค่ะ
จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูล ครั้งหนึ่งณสบเมย นี่เราก็เพิ่งมากันครั้งแรกนะครับแล้วก็มาชมจุดชมวิวสวยๆวิวมุมกว้าง ของที่นี่กันนะครับโอ้โห บรรยากาศข้างบนนี่หนาวมากๆนะครับ ครับ มาทักทายครูเองนิดนึง สวัสดีเจ้าโอโมชเปอร์
สวัสดีค่ะ อมูชูเปอร์เสื้อกะเหรี่ยงมานะคะ
ครับ ก็จะมานัดสาวท้องถิ่นที่บ้านห้วยกองมูลนะ
เพราะว่า แมนแล้ว
ครับตอนนี้รอน้องมาก่อนเนาะ
รอมาแป๊บหนึ่งหนาวมากนี่อันนี้เล็กนี่เย็นเฉียบเลยนะคะ
ใช่ หนาว ใช่
พอดีว่าวันนี้มาเที่ยวที่หมู่บ้านนี้เนาะมาชมวิถีชีวิตที่นี่นะคะ
ครับ ครับ
เย็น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 
ค่ำคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะ
มาเจอที่นี่
เตรียม เสื้อผ้ามายัง
ค่ะ
ครับเรียบร้อยเนาะ
<laughs> เตรียมเรียบร้อยเสบียงเต็ม
ครับ ได้เลย
เต็มรถ <laughs> สวยเนาะ
โอ้โห ครับตอนนี้สาวท้องถิ่นของเรามาแล้วนะครับทักทายกันนิดนึงปุ๊บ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  โอโมชอปเปอร์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะโอมูโชเปอร์ค่ะ
ับโอ้ ครับ
ตอนนี้นะคะก็น้องชื่อเล่นจูนนะคะก็
ครับ
อยู่ที่บ้านห้วยกองมูลนะคะ ตรงนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวห้วยกองมูลนะคะ
จ้ะ ครับโอ้โห
ก็บรรยากาศตอนเย็นก็จะหนาวมากเลยค่ะ
หนาวมากเลยครับพอดีว่ามีเพื่อนๆที่ติดตามพวกพี่แนะนำ
ค่ะ
ให้มาเที่ยวหาน้องมาทำความรู้จักกันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ก็ บรรยากาศหมู่บ้านโอ้โหดีมากเลยอะเส้นทางสวยงามครับ
ค่ะ
แล้วก็ เส้นทางอะเป็นป่าทึบ
ค่ะ
สดชื่นมากๆเลยอากาศที่นี่นะครับ
ใช่ ก็ช่วงเช้าก็จะสวยกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาดูกันอีกที
โอ้โหได้เลย
ตอนนี้ก็เย็นมากเลยค่ะ ถ้าลงไปที่หมู่บ้านนี่เย็นกว่านี้ค่ะ
เหรอครับหมู่บ้านน้องมีประมาณกี่หลังคาเรือนครับ
ค่ะก็ มีประมาณ80กว่าหลังคาเรือนนี่แหละค่ะ
โอ้มีหลายหลังเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับครับได้
เส้นนี้ก็จะไปทางเลโคนะคะ แล้วก็ทะลุไปที่ศูนย์อพยพเลยค่ะ
ฮะ
แล้วก็ทะลุไปที่จังหวัดตากเลยค่ะ
อ๋อ
เส้นนี้เลยเหรอคะ
เส้นนี้ทะลุตาก
ใช่ค่ะเส้นนี้ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ GPS พาพี่อ้อมขึ้นหมู่บ้านนิดนึง
<laughs> เนี่ยค่ะ เราไปใช่ไหมคะ แล้วก็วนกลับไปฝั่งนี้แล้วก็กลับมาที่ตากเลยค่ะ
จ้ะ
ส่วนถ้าเราจะมาฝั่งนี้ก็ไปที่แม่สำแลบเลยแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋
อ๋อ
แล้วก็วกกลับไปที่
อ
ไอ้แม่แจ่มเชียงใหม่อะค่ะ
โอ้
ไปทางนู้นเลย
แต่เส้นนี้เป็นเส้นเดียวที่ทะลุตากใช่ไหมเส้นหลักที่พี่วิ่งมาจาก
เส้นทางจะทะลุกัน
ใช่ตาก
แม่เสลียงใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเราลงไปที่ข้างล่างก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อมีสองเส้น
ใช่มันจะไปสองเส้น
เข้าใจแล้วแต่ขึ้นบ้านน้องจะดอยสูงหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าทะลุตากเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ
โอ้ย
ไกลอยู่
ไกล
ไกลค่ะ
อ๋อไกลอยู่แต่ว่า
อยู่นะ
ร้อยกว่าโล
เชื่อมหากันอ๋อ100 กิโลเลย
แต่ว่า ร้อยกว่าโลค่ะพี่
ชิวๆ100 กะโล
ครับ อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
พอดีว่าน้องบอสจะมีอีกจุดหนึ่งที่
สวย
สวยค่ะเดี๋ยวไป
พระอาทิตย์รับขอบฟ้าจะสวยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ต้องไปรีบไปเดี๋ยว
อ๋อ อ่ะรีบไปดูหน่อยป่ะครับ
ค่ะให้ไปค่ะ
ค่ะ
ทำเวลานิดนึงครับพอดีเรามาเย็นกันมากเลย
เดี๋ยวมาติดตามวิถีชีวิตบ้านน้องจูนกันนะคะ
ครับ ครับก็ยินดีที่ได้รู้จักกับน้องจูนมากๆนะคร
ค่ะก็ยินดี
ส
ับนี่
วย
ค่ะ
ครับ
แต่บื้อแต่บื้อ
ตะบื้อตะบื้อ
แทบละหนอ
อ๋อที่นี่ไม่ใช่แต่บื้อเหรอคะ
อ๋อที่เรียกว่า
ไม่ใช่ค่ะที่นี่เป็น
เป็น กะเหรี่ยงอะไร
กะเหรี่ยงโปค่ะ
อ๋อ
อ๋อกะเหรี่ยงโปเหรองั้นก็ต้องทักทายว่าอมช่อง
ใช่
เอาโมช่องพ
พา
โอมาช่อมพ่อค่ะ
า
อมช่องพอ
เอาโมช่องพอ
มันจะแต่ละที่มันจะพูดไม่เหมือนกันค่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องจำใหม่อีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะค่อยๆศึกษาภาษาของน้องไปเรื่อยนะครับนะตอนนี้ก็ค่อยๆซึมซับก่อนยังปรับตัวไม่ค่อยทันนะ
ค่ะ ได้
ครับไปเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะครับ
ไปค่ะค่ะ
คุณพ่อมาด้วย
โอ้โหตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วครับที่คุณพ่อของน้องจูนบอกว่า โซนตรงจุดนี้พระอาทิตย์ จะลับขอบฟ้านะครับโอ้โหสวยมาก น้องจูน
สวยมาก
สวยมากเลยตรงนี้ครับ <laughs> นี่
สวยมากค่ะ
ครับ
จุดลับใช่ไหมเนี่ย
นี่คือจุดลับของประจำหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะใครผ่านไปผ่านมาเวลานี้เขาก็จะจอดกันค่ะเขาจะจอดถ่ายรูปกัน
ครับ อ๋อ ครับครับ
โอ
ว้าว
้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์
ช่วงเช้าก็จะเห็นหมอกเหมือนกันค่ะตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
หมอกเต็มเลยค่ะตรงเนี้ยค่ะเต็มเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปพร้อมๆกันนะครับโอ้
สวยมาก
นี่ว่า
โห
ปีถึงเรีย
แล้วหมู่บ้านน้องจูนี่เลยไหมยังคะ
อ๋อไปอีกเส้นค่ะที่เมื่อกี้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้โอเค
ยังดูพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วครับ
ใช่ขอดูหน่อยนะคะทักทายพ่อได้ไหมคะ ไปทักทายพ่อหน่อยพ่ออยู่ตรงนี้
ทักทายว่ายังไง ได้
เอาโมช่องพาเนาะ
สวัสดีคุณพ่อครับอมชงพาครับโอ้โ
สวัสดีครับผมมาชมว่า
โอ้โห
ห
คุณดิคุเวนเนาะ
คุณพ่อหล่อเลยนะ
<laughs>
<laughs> ครับ
พ่อยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ
ครับ พอดีว่าจุดตรงนี้เป็นจุดพระอาทิตย์ตกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้นี่เป็นตอนเช้าก็จะมีหมอกเต็มนี่แหละ
โอ้ได้
เดี๋ยวคะเราแวะมาดูใหม่อีกรอบนะ
ใช่ใช่ตอนเช้าก็เดี๋ยวจะได้พามาดู
ครับครับ
มันก็ไป
ตรงนี้
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแบบคาตาแล้วครับสวยจริงๆ
สวยมาก
นี่ครับความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่แล้วนะครับหน้าบ้านห้วยกองมูลเป็นหมู่บ้านของน้องจูนครับสาวกะเหรี่ยงโปของเรานะครับ
ใช่ค่ะ เราเพิ่งได้ถ่ายทอดครั้งแรกนะคะแบบ
ครับ
นี้เลยนะแบบเจาะลึกเลยนะคะ
ครับ
มันย้อนเนาะ เขาน่าจะทำที่ถ่ายรูปไหม พ่อเนาะ
ใช่ใช่
เสียดายเนาะสวยมาก
ใช่ถ้าถามตรงนี้
โอ้โชคดีมาทันแสงพระอาทิตย์ตกพอดีอะ
อืม
งามมากแหละ
เลย ว้าว
ครับนี่ก็เป็นเส้นทางไปหมู่บ้านห้วยกองมูลบ้านของน้องจูนนะครับ ก็ขอบอกว่าติดธรรมชาติมากเลยนะครับ
โอ้นะคะ
ครับ โอเค
โอ้ทางลูกรังก็มี
ครับ นะ
เราก็มาเที่ยวไปเองนะพี่เบียร์นะ
ก็ มาติดตามรับชมเส้นทางครับตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคุณเองตื่นเต้นไหมครับ
ค่ะมันก็มีทางแบบนี้ด้วยนะ
ขอบอกว่าวิถีชาวกะเหรี่ยงโปเรายังไม่เคยถ่ายทำเลยนะแบบเจาะลึกเลยนะครับ
ยังเลยค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเยือนนะครับไป
มืดๆแบบนี้เลยนะคะแต่หนาวแล้วนะคะที่นี่
ครับ ครับโอ้โห
จูนบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมามากเอาเสื้อกันหนาวมาพอ
ครับที่นี่เย็นจริงครับ
ค่ะ ว้าว เห็นหมู่บ้านแวบๆแล้วนะคะ
เส้นทางติดธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ
มืดแล้ว
ครับโอ้โห
ค่ะต้นไม้
คุณพ่อกับน้องจูนนำทางเราไปแล้วนะครับ
ค่ะลุยเลยจ้าคุณจูน
ครับ ครับตอนนี้น่าจะถึงหมู่บ้านของน้องจูนแล้วนะครับโอ้โห
สวยเนาะ
ครับ นี่
ค่ะ
วิถีชาวกะเหรี่ยงโปนะครับ พ่อ ขี่มอเตอร์ไซค์นำไปนู่นละ โอ้โหถึงแล้วนะครับ
จอดตรงไหนคะ โอ้โห
โอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ได้บรรยากาศมากน้องจูน
จริงไม่ใช่บ้านหนูนะคะ
ครับ
แต่ว่าหนูเห็นเขานั่งตรงนี้ก็อยากให้ถ่าย
ได้
อ๋อได้
สวยมาก
ขอถ่ายทอดวิถีชีวิตนิดนึงนะครับถึงหมู่บ้านของน้องจูนแล้วตอนนี้ชาวบ้านกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวหนูดูทางให้ ก็เวลาไปทำไร่ทำนาเสร็จอะไรกินข้าวเสร็จเขาก็จะชุลมุนกันแบบนี้ค่ะ ก็นั่งผิงไฟอะไรแบบนี้
อ๋อ ก็จะชุมนุมกันแบบนี้นะครับอ๋อทักทายนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวทักทายนิด
ทักทายกันเลยค่ะ
เอามาช่องพอค่ะ
อ๋อมอช่องพอผู้วีผู้แคว ครับ
โอ้อุ่นดีนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ก็มาผิงไฟนะเอามอช่องพอครับ ครับ
ได้บรรยากาศแล้วขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ครับกำลังผิงไฟอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าข้างบนนี่หนาวจริงๆครับ
ชินานาเยปิโย
ที่นั่นนะ
ชินาบิโย
ครับ โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอะครับ กำลังสานไม้ไผ่นะครับนะครับ <laughs> โอ้ยงานฝีมือมากเลย handmade เลยนะครับสวยๆเลยครับ
นี่
อันนี้เขาจะเอาไปทำอะไรครับ
พี่ไปโยนแม่เท่าไหร่
ยอดอ่ะ เขาเป็นไปแล้วก็
อ๋อ
ยาสูบเขาจะกลับ
อืม อ๋อแล้วก็จะได้เป็นแผ่นแบบนู้นทางนู้นนะขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ข้า นี่อย่างเนี้ยเยอะเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงครับ ที่ตากยาสูบนะครับโอ
คือไก่สูบเขาทำแบบนี้
้ ครับครับโอ้ฝีมือดีมากเลยอะครับ ภาษาที่นี่เรียกว่าอะไรครับ
ภาษากะเหรี่ยงเหรอ
ใช่ครับ
คือ
ตะกรี
แต่คือพ่อรู้ละ ยี่สาว
อืมครับครับอ่ะก็เป็น วิถีของชาวกะเหรี่ยงโปครับนี่ข้างบนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่
ไปเที่ยว
นี่เสร็จแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราไปซื้อเขา
โอ
แต่ว่า
้
ภาษาไอ้ภาษาแต่ละภาษาเขาจะเรียกไม่เหมือนกัน
เรื่องไม่เหมือนกันนะคุณพ่อเนาะโอ้โหเนี่ยฝีมือมากเลยครับ ครับโอ้โห
สวยมากก็ รี
รี
กรีแปลว่าอะไรครับกรี
สวย
สวยค่ะ
อ๋อกรีแปลว่าสวย
ถ้ามากก็พาดู
ก็อีกแม่
รีพาดู
รีพาดูสวยมาก
กรีพาดูสวยมาก
สวยมากคุณยายสวยมากนี่มีตุ้มหูด้วยนะ
อ๋อ <laughs> ดูชุดดูชุดดูชุดคุณยายครับ
พี่เบียร์มีตุ้มหูด้วยนะ
เล็บแล้ว
ครับ
ดูฝั่งนี้
โอ้โห
สวยมาก
อ๋อนี่มีตุ้มหูตรงนี้นะครับ
โบราณ
โบราณด้วยนะคะ
ชอบมากเลยอะครับ
เนี่ยกำไรก็โบราณ
ครับอ๋อ้นี่ไงนี่ไงกำไร
โอ
ที่ขาก็มีเนี่ยที่ขายาวๆเนี่ย
ครับ
เอาไปเนี่ย
ยายโอ้คุณยายยืนหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อนี่ไง
ที่เทอมเลยจมูกที่เทอมเคยข้างกายหมู
โอ้เป็นเครื่องประดับนะครับเนาะขอดูหน่อยขอดูชุดหน่อยนี่นี่
เฮ้ยพี่ใช่แล้วตอนนี้พี่จะ
อันนี้เป็น ชุดแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
เธอจะ แต่ของยายคนนี้มันจะสูงยาวกว่านี่
ใช่ค่ะดั้งเดิม เนี่ยค่ะ
อ๋อ
นะ
ดั้งเดิมเลยค่ะนี่ค่ะของ
ของยายคนนี้มันจะยาวกว่าเนี่ย
นี่ไงครับ
อันนี้
เนาะ
นี่
จะไม่เหมือนกันนี่
อ๋อนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรมีชื่อเรียกไหมครับ
อันนี้จะไม่เหมือนกัน
กำไร
กำไรเนี่ยแหละค่ะ
กำไร
กำลัง
ใส่ทั้งวันทั้งคืน
กะเลียง
ที่
เลยเหรอคะ
ทั้งตลอด
อันนี้
ใส่ตลอด
โบราณเขาจะต้องทำทุกคนเลยนะ
ฮะข้างคาย
ครับ
เมื่อสมัยก่อนนี่
ตลอดตั้งแต่
พอแต่งงานแล้วต้องสับแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็
ถ้าแต่งงานแล้วต้องใส่แบบนี้
แต่คนที่ยังอันนี้ยังไม่ได้สัก
จนถึงวันนี้เลยนะพี่เบียร์
อ๋อไม่รู้
โอ้
แล้วก็
เลยอ่ะ
เพราะตอนนี้นี่ถ้าแต่งงานแล้วก็คือจะหมายไว้ทำแบบนี้เลย
อ๋อห้ามถอดเหรอคะพ่อว้า
ใช่เขาไม่ให้ถอด
ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
กำไรก็ห้ามถอด
แล้วก็ที่
ครับ
ใช่ใช่
สำคัญต้องมีรอยสักตรงนี้ด้วยนะ
กำไรด้วย
ฮะ
คะ
มีรอยสักด้วย
ยังจะมีรอย
ใช่ค่ะเขาต้อง
ขอดูรอย
สักอยู่
สักแบบเนี้ยค่ะ
สักหน่อยครับ
บลิมคนของชีวิต
พี่เบียร์
นี่รอยสัก
นี่ค่ะเขาจะสัก
นี่
อ๋อนี่คือรอยสักนะเนี่ย
อันนี้คือถ้
นี่ไงค่ะ
อ๋อเพิ่งสังเกต
าแต่งงานแล้วคือจะต้องมีรอยสักแบบนี้
ไปข้ามไปแล้วนะนางเอก
เอ้าผมไม่รู้นะเนี่ย
สมัยเมื่อก่อนนะเขาจะได้สักแบบนี้ถ้าสักแบบนี้คือแต่งงานแล้ว
อันนี้คือความรู้ใหม่นะครับตื่นเต้น้มากเลย
โอ สมัยนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
พ่อ
สมัยนี้คือไม่ต้องสักก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องสักแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบยุคโบราณเลยนะยุคเก่าเลยนะ
ถ้ายุคเก่า
ค่ะมือก็มีค่ะ
ดั้งเดิมเลย ว้าวขอดูมือนะครับนี่
กำไรก็ใส่ตลอด
ไม่น่าจุใจ
โบราณยุทธจักรเลยอ่ะจะบอกให้
บอสห ลายสิบปีแล้วนะคะ
พี่กี้ไม่น่าจุใจเยอะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ขลังมากเลย
อันนี้จะเป็นธรรมชาติเลยนะเขาจะทานด้วย
ครับ
ฝ้ายหรือว่าเนี่ยเขาจะทำเป็นยำ
ตั้งแต่ยุทธจักร
เขาจะทานด้วยธรรมชาติหมดเลย
ครับครับ
เนี่ยเขาจะทำเองเลย
ขา
เหนียวมากเลยนะเหนียวมากเลยแล้วก็
ขามากข้างขามาก
ชอบมากเลยอะ
ทนด้วยนะเนี่ย
ขามากไงข้าง
เขาจะใส่ตลอดแบบนี้
ค้างคายค่ะกำไรนี่ก็เรียง
ครับครับ
ทางไทย
คนละ ค้างคาย
ค้างคาย
สวยมากเลยค่ะขอรูป
ครับ
ข้างใครนี่แปลว่าขามาก
ยืนกับน้องจูนหน่อย
โอ้โห
แล้ว
โบราณมากดีใจที่ได้มาเที่ยวหา
ขอบคุณคุณพ่อมากเลย คุณพ่อก็อธิบายเก่งมากเลยขอบคุณมากครับเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเราคงจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่กันเรื่อยๆนะครับนะ
ค่ะ
ครับเราคิดว่าน่าจะอยู่กันสักประมาณ หลายคืนทีเดียวเนาะ
เออใช่เลย
ครับ
อยู่ยาวๆ
ไทยบ้านหนอแปลว่าขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ครับไทยบ้านหนอครับ
อ๋อมาก
อ๋อมีหมากด้วย
นี่ไงเนี่ย
<laughs> ขอดูหน่อยครับมีหมากด้วยนะเพิ่งสังเกตครับนี่
มีหมากมีใบพลูมียาสูบมียาเส้นนี่
มามืดๆเลยนะเรา
หมากใบสูบ
มา
ยาสูบ
กินแล้วท้ายฟันดำนั่นแหละติดแล้ว
<laughs> ครับ เป็นหมากของ
ดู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 กันมาเลย
ชาวกะเหรี่ยงโปนะครับ
นี่
อะไรอ่ะ
ครับ ครับ แต่บ้านหนอ
ใส่บ้านหนอ
ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะช่วงเย็นเขาก็จะ
โอ้ ค่ะ
ครับ
บอก
ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านของน้องจูนกับคุณพ่อแล้วครับแต่ว่าที่สำคัญเรากำลังทึ่งมากเลยโอ้โห
ไม่
อันนี้คือบุกแล้วครับคุณพ่อ
บุกยักษ์ บุกยักษ์บุกยักษ์
บุกครับผมบุก
บุกยักษ์
บุกยักษ์
ตอนนี้กำลังซื้อบุกขายบุกอยู่ตัวช่วงนี้
อ๋อครับ
โอ
แล้วก็ลูกก็จะเอามาเต็งลานรถมั้งกัน
้
ใส่เต็งคันรถเลย
อ๋อ
อ๋อใส่เต็มคันรถเลย
แล้วก็เอาไปส่งที่ลำพูน
ครับครับ
ไปเชียงใหม่ไปลำพูนเนาะ
เดี๋ยวก็กลับมาละลูก
ครับครับ
อ๋อเข้าใจ
ก็ไปซื้ออยู่ตอนนี้
แล้วเข้าไปหาแถวไหนมาพ่อ
ในป่าแล้วก็ที่เขาปลูกก็มี
เดี๋ยวเราบุกครัวหน่อยนะคะน้องจูน
เดี๋ยวขออนุญาตบุกห้องครัวนิดนึงนะ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินดู
ครับ
ทำ
หมู่บ้าน
แบบไม่ต้องเกรงใจ
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วจะได้บุญเยอะๆ
ซื้อ
ขอบ
ได้บุญเยอะ
ของมาด้วยนะคะ
ครับ ครับก็ขออนุญาตมาเยี่ยมชมบ้าน ของครอบครัวน้องจูนนิดนึงนะครับนี่
ซ่อมพ่อค่ะ
อมช่องพอครับ
แม่
โอ้โหอันนี้คือคุณแม่นะครับ
ใช่ค่ะคุณแม่
ครับ โอ้คุณแม่ก็ ลูกสาวสวยเหมือนคุณแม่เลย
แต่แบบนั้นแหละ
<laughs> ครับ
ค่ะจะเล่าค่ะ
ครับเดี๋ยวอันนี้คือห้องครัวหรือเปล่าครับ
ห้องครัวค่ะ
ห้องครัวค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ห้องครัวจะประมาณนี้นะครับก็ยัง
ใช่ค่ะ
อนุรักษ์ดั้งเดิมอยู่นะ
ใช่ที่ใส่หมาค่ะพี่
ที่ใส่หมาก
ที่ แต่ก่อนนี้เขาจะไม่ใส่ในถุงเหมือนเมื่อกี้ไงคะ
ครับ
แต่ก่อนนี้เขาจะใส่ในนี้ค่ะ นี่ไง
แล้วปกติน้องจูนเคี้ยวหมากไหมครับ
ใบพลู ไม่ค่ะ
อ๋อไม่เคี้ยวนะ
หนูแพ้เลยค่ะ
เอาแพ้หมากเหรอ
หนูเมาเลยค่ะถ้าพอเขียว
เอาเหรออ๋อครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ปกติเขาจะมีสามขาใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบจะมีวงอยู่ข้างในด้วยอ่ะโอ้แปลกดีอ่ะ
ค่ะ อันนี้
แบบพิเศษ
โอ้
อันนี้พิเศษ
ดู
อันนี้พิเศษเลยใช่ไหม DIY เองนะ
ดูการน้ำคุณแม่ค่ะ
ครับดูการน้ำนู่นนะ
การน้ำค่ะ
กายักษ์ว่าใหญ่ใจใหญ่ว่า
กายัดกายัด
ครับโอ้โห
เพราะว่าแบบ
นี่กายัดนี่
โอ
โอ้
เวลามีค้นมาทำบุญเนี้ยค่ะเขาก็จะมาพักที่บ้านหนูอยู่บ่อยครั้งค่ะก็เลยแบบ
ครับ ที่นี่ก็จะต้อนรับแขก
ใช่ค่ะ
แขกแก้วมาเยือน แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆอะไรห้อยอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยตากอะไรวะ
อันนี้ไก่ค่ะเนื้อไก่
อ๋อไก่เหรออ๋อเนื้อไก่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น่องไก่ค่ะ
น่องไก่นะครับนี่
อ๋ออารมณ์ควันเลยนะคะ
รมควันไว้ตรงนี้เลย ว้าว
ก็จะเก็บไว้กินนะคะพี่แบบ
ครับ
ทำให้มันสุกแบบนี้ย่างไว้แล้วก็เอาไว้แกงวันอื่น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ว่า
เงี้ยค่ะมันจะได้ไม่เสีย เอาไว้ปลูก
ที่ไร่ก็เก็บไว้แบบนี้ก็จะเก็บไว้แบบนี้
อ๋อเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แบบนี้นะครับเอาไว้ปลูกนะ
เก็บไว้เชื้อค่ะ
เอาไว้ปลูกช่วงฤดูฝนทำไร่
ครับนะ อ๋อนี่ไงขอแสงหน่อย
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเมล็ดฟักทอง
เมล็ดฟักทองแบบนี้
กับแตง
แล้วก็มะเขือ
ครับ
มะเขือก็มี
จะเอาห้อยไว้แบบนี้เลย
มีหลายอย่าง
อ๋อเนี่ยค่ะ
อ๋อไว้ตรงนี้นะครับน้องครับ
ยังไง
อ๋อเอาไว้ข้างในแบบนี้นะครับ
เอาไว้ข้างในแบบนี้เลยค่ะ
แล้วจะไปปลูกต่อ
ใช่ใช่
ค่ะก็ปีหน้าค่ะถ้า
ปีหน้านะแต่ว่าเสียบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ทำไร่ ใช่ค่ะ
รอฝนก่อนเนาะ
เสียบไม่ได้แล้ว
ครับ นะ โอเคครับ
ขอบคุณมาก
โอ้ตื่นเต้นมาก
อันนี้ค่ะเอาไว้ <laughs> อันนี้ใส่กะหล่ำค่ะ
อ๋อนี่ใส่กะหล่ำ
ใบกะหล่ำเอาไว้ใส่กะหล่ำก็ที่บ้านก็ปลูกกะหล่ำด้วยค่ะ
ครับ
หัวยักษ์
ครับ
ทำไร่ด้วยปลูกกะหล่ำด้วย
ที่ทำไร่เนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูปลูกอะไรครับ
ช่วงนี้ก็ไม่น่าปลูกอะไรแล้วค่ะช่วงนี้
ถ้ามีเวลาก็ปลูกกันหลังนั่นแหละ
ทำ
หมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็เริ่ม
หมดฤดูทุกอย่างแล้วค่ะ
อ๋อ
จะเพลไล่ใหม่ครับเดือนหน้าเดือนมกรากุมภา
เริ่ม ทำไร่ใหม่ค่ะไปเที่ยวไร่ใหม่เงี้ยค่ะ
อื
ทำความสะอาด
ไปเที่ยวที่ใหม่
ม ครับครับ
อืม
เคลียร์ไร่กันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ ครับก็เป็น วิถีเล็กๆน้อยๆที่ได้ถ่ายทอดวันนี้นะครับนะ
ค่ะ
กะเหรี่ยงสกอร์กับกะเหรี่ยงโปจะแตกต่างกันนะและอย่างน้องจูนมีชื่อกะเหรี่ยงโปไหม
ใช่
มีค่ะ
ครับ ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อ มึงแด้ค่ะ
มึงแด้
มึงก็คือแบบผู้หญิงค่ะแด้ก็เป็นน้องสาวแบบเนี้ยค่ะเหมือนน้องสาวเงี้ยค่ะ
มึงแด้
คนเล็กอย่างเนี้ยอะไรเงี้ย
น้องสาวคนเล็กประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อน้องสาวคนเล็กมึงแด้
คนเล็ก
มึงแด้
และพี่สาวชื่ออะไรครับ
นางค่ะ
นาง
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 นางโอ้ชื่อแปลกเนาะ โอ้ชื่อแปลก <laughs> ครับ
<laughs>
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมวัตถุดิบนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารด้วยกันยามค่ำคืนนี้
ค่ะใช่
เดี๋ยวเราจะไปทำห้องครัวใครนะคะ
นะ
ของ
ของ
คุณยายค่ะใช่เพราะว่า
คุณยาย
อ๋อ
เตรียมไว้ที่นู่นแล้ว
ได้ครับขอบคุณมากคร
อ๋อจัดไปค่ะขอับคุณค่ะพ่อ
บ ครับอันนี้คือผงผ้าครับคุณพ่อ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยพระพุทธรูป
ครับ ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ก็ทำเป็นทำไอ้ปูนเป็นปูนใช่ใช่ปูนครับ
ทำจากปูน นะครับ โอ้คุณพ่อก็เป็นหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ทำพ่อจะชอบทำบุญอยู่
ครับครับ
แล้วก็รอพระพุทธรูปเสร็จแล้วก็ต้องทำ ผมต่อ
ครับครับขอบคุณครับ
เนี่ยผมพระพุทธรูปเลย
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปห้องครัวของคุณยายน้องจูนนะครับ
ค่ะ
จะไปทำอาหารในยามเย็นนี้ ซึ่งเดี๋ยวครัวคุณเอี้ยงจะขอรับอาสาในการทำเมนูเมืองเหนือให้เราครอบครัวน้องจูนได้ทานกันนะครับ
ค่ะ มืดหน่อยนะ
ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะครับ
เรามาข้ามมามืดพรุ่งนี้ค่อยทัวร์หมู่บ้านแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปห้องครัวคุณยายก่อนนะครับ
บ้านคุณยายยังเป็นไม้ไผ่อยู่นะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงห้องครัวของคุณยายน้องจูนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอมาบุกครัวกันนิดนึงนะ
โห
ครับ
ครัวไม้ไผ่อยู่เลยนะคะ
ครับ
你这样吗？我们双方的
เอามาช่องพอคะ
ออกมาช่องพอครับสวัส่ดีครับคุณยาย
对啊。
โอ้คุณยายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้ห้องครัว
คนไหนคุณยายคนอ๋อนี่คุณแม่เหรอคะ
คนนี้ค่ะอันนั้นคุณแม่
<laughs> คุณแม่โผล่มาได้ไงนี่
อ๋อคุณแม่มาที่ห้องครัวคุณยายเนาะ
เราคุณแม่มาก่อนแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันตรงนี้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ก็มาเตรียมวัตถุดิบต่างๆเพื่อที่จะเอามาทำอาหารในยามค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนน้องจุ๋มว่ามีเมนูพิเศษนั่นก็คืออะไรครับเนี่ยโอ้โห
หนูป่าค่ะ
หนูป่า
ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือไปหากันมาเมื่อไหร่นะครับเนี่ย
อันนี้ไปหาเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยค่ะเผาแล้วจะเก็บไว้แบบเนี้ยค่ะก็
เผาไว้แล้วเก็บไว้แบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ทำกินวันอื่นแบบเนี้ยค่ะ
เขาจะมีอายุ ได้หลายวันใช่ไหมครับถ้าทำแบบนี้
หลายวันนานเลยค่ะ มันไม่เสียค่ะ
อ๋อ ครับ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะครับเรามาทำเมนูเมืองเหนือก่อน
ค่ะ ได้ คั่วพริก
อ๋อน้องจูนกำลังคั่วพริก
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะตำน้ำพริกผักอีหลืนค่ะ
ครับ ครับผักอีหลืน
ได้กินอีกแล้วผักอี
ใช่
ได้เลยครับ
เหลือง
วัฒนธรรมก็จะใกล้เคียงกับกะเหรี่ยงสกอร์เนาะ
ใช่ค่ะก็คล้ายๆกันนี่แหละค่ะ
ครับ คล้ายๆกัน
แทบจะ <laughs> เหมือนทุกอย่างเลยค่ะยกเว้นภาษา <laughs> สำเนียง
แค่ภาษาและสำเนียงแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะแค่นั้นเอง
นะครับ อันนี้คือวิธีการเก็บหนูของคนที่นี่นะครับเขาจะเอาไว้แบบนี้นะครับ
ฉัน ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เหมือนผู้เย็นเกม
โอ้
แก่
นี่ไงคะ อันนี้เป็นปลาก้าง
สีดำๆอ๋อมีปลากั้งด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะแกงปลาก้างกันนะคะวันนี้
โอ้ ค่ำคืนนี้จะแกงปลากั้ง
ไหนคะปลากั้ง
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพี่
ฮะ
แล้ว
ปลากั้งแห้ง
<laughs>
ก็จะเก็บหนูไว้ตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะปลาก้างแห้ง ใช่ค่ะเก็บไว้ที่เดียวกัน
แปลกนะพี่เบนเนาะ
แต่เย็นนี้ยังไม่ได้ทำหนูเราจะทำปลากั้งก่อน
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราทำปลาก้างก่อน
ได้เลยครับ
เห็นก็นะเดี๋ยวที่
โอเคค่ะ
ครับ
เป็นดำนะ
เห็นไหมคะ
นี่เห็นครับ
เอาเทใส่ที่มันนี่ไหม
โอ้โห ครับ
ต้องแช่ไว้ไหนนะ
กระด้งไหม
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำของ
พ่อไม่เนะ
น้องจูนกันนะครับและคุณแม่นะครับ
มาตุลานะ
ดูปลากั้งแห้ง
เยลีปลาก้างนี่เขาเรียกว่าเยลี
เยลี
ใช่ค่ะ
เยลีปลากั้ง
เยลี่เยลี่
ตัวก็ใช้ได้เลยนะแสดงว่าที่นี่ต้องอุดมสมบูรณ์แน่ๆเลยนะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
ได้เลย
พรุ่งนี้จัดไป
เราไปลุยกัน
ครับ
วันนี้มีปีกไก่ทอดน้ำปลา
ครับ
กับน้ำพริกอ่องนะคะน้องจูนกินบ่อยไหมน้ำพริกอ่อง
กินบ่อยค่ะ
กินบ่อยคุณแม่เนี่ยไม่บ่อยเนี่ยเลย
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ค่ะ
คุณแม่กับคุณพ่ออ่ะ
ใช่ค่ะไม่บ่อยค่ะ
ตอนนี้น้องจูนก็ทำการต้มน้ำแล้วปลากั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นมันบนดอยอะค่ะ
อ๋อมันบนดอยเหรอ
แล้วต้มไว้ให้มันเปื่อยนิดนึงค่ะ
มันอะไรครับนะครับที่ใส่ไป
มันดอยอะค่ะที่มันขาวอะ
มันขาวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ต้มไว้
อ๋อนี่คือมันที่น้องจูนเราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
มันเป็นแบบนี้
ครับ
มันเหมือนมันตีหมี่เลยเนาะ
เหมือนมันตีนหมีเนี่ยมีชื่อเรียกไหมครับ
เนแว
นีแว
ใช่ค่ะ
นีแวนะครับ
ใช่
ผักหลายอย่างเลยน้องจูน
ที่ถ่าย
<laughs> อันนี้
ครับ
วิดีโอที่ไปเมื่อกี้
ฟักทองอ่อน
ครับ
มะเขือเก็บจาก
เดี๋ยวเขาไปใส่
ไร่ที่ไร่หมุนเวียนนะคะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหนูก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่ารางเทิงดูค่ะ
ผักเผ็ด
ผักเผ็ดดอย
ผักเผ็ด
ใช่เขาจะเรียกว่าผัก
ใช่
ครับ หลายอย่างเลย
ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรกิน <laughs> อันนี้ก็ผักกาด
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ถั่วก็เอามาจากไร่
ครับ
จ้า
กระเทียมดอยค่ะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าตะกร้อทีค่ะ
ตะกร้อที
ใช่ค่ะ
ตะกร้อทีนะครับ ครับ เดี๋ยวมาตำ เครื่องแกงกันก่อน ดูการทำอาหารของน้องจูนก็ไม่ธรรมดานะครับคล่องแคล่วมากเลย ครับ เมื่อกี้ตำอะไรไปนะครับ
อ๋อตำน้ำพริกค่ะมีพริกแล้วก็กระเทียม
ครับ
กะปิเกลือค่ะ
แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเทน้ำใส่ครกนิดนึงนะคะ
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อความอร่อย
อ๋อน้ำล้างครก
คนโบราณเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ทำแบบนี้จะอร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้คล้ายๆสูตรครัวคุณนุ้ยเอี้ยงเลยนะครับ
แม่บอกค่ะ
อ๋อนี่น้ำล้างครกนะ
แม่บอกมาค่ะ
ครับจัดไป มาทอด
ปีกไก่
ไก่ทอดละครับปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ
ปีกไก่ทอดน้ำปลา ลื่น
โอ้โห
เหลืองไหมคะ
ครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ โอ้โหนี่น้ำพริกนะครับน้องจูน
น้ำพริกผักอีเหลืองค่ะ
น้ำพริกผักอีหลืนครับ
ตามใส่ผักชีด้วย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เนี่ยน้ำใส่แกงนี่นะวันนี้นะคะ
ครับ ว้าวจูนบอกว่าที่นี่เขาจะกินข้าวโดยวิธีแบบโบราณนะครับ
ใช่ค่ะเขา
ใช้มืออ่ะ
ใช้มือ
ใช้มือกิน
อ๋อแบบนี้เลย
<laughs> แล้วก็จะมีช้อน <laughs> ตรงกลาง
ครับ เนี่ยเอาข้าวมาวางแบบนี้เลยนะครับ
ใบเดียว
เราต้องกินให้ได้นะ
ครับ
ได้อยู่แล้ว
นี่ค่ะกินข้าวที่บ้านหนูก็ จะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้แล้วน้องจูนปกติก็กินแบบนี้เลย
กินกับมือเนี่ยแหละค่ะพี่
โลอ๋อ
<laughs> กินกับมือ
ครับครับอ่ะคุณแย่งได้เวลาทำน้ำพริกอ่องแล้วนะครับ
จะโชว์อะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ย
ถ้วยไม้
อ๋อ
สวยมาก
จานไม้ สวยนะเนี่ย
จานหรือถ้วยก็ได้ค่ะสวยมากแม่ให้จะมาใส่ข้าวเรามาใส่
ครับ
มะเขือเทศ
อ่า โอเค
ทำเยอะๆเลยเนาะหลายคนค่ะ
ครับเป็นเมนูผสมผสานแล้วกันนะวันนี้นะครับ
ค่ะ
กะเหรี่ยงโปและอาหารเหนือนะครับ
ค่ะ สุกแล้ว
อ่ะน้ำพริกอ่องครัวคุณเอี้ยงเสร็จเรียบร้อยโรยด้วยต้นหอมผักชีเข้าไปนะครับเป็นอันเสร็จพิธีในยามค่ำคืนนี้นะครับ
ทำเยอะเลยนะวันนี้ ครอบครัวใหญ่นะคะนี่
โอ้ นี่วันนี้เขาจะกินแบบใช้มือกันนะครับเป็น วิธีกินข้าวแบบดั้งเดิมของคนที่นี่เลยนะครับ หลากหลายเมนูในค่ำคืนนี้ครับ
มาค่ะ
อ่ะน้ำพริกอ่องมาเสริมทัพแล้วครับ เรียบร้อยเมนูในยามค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกินกับครอบครัวของ น้องจูนนะครับเป็นวิธีการกินข้าวแบบโบราณนะครับโอ้โห
ชิมค่ะคุณแม่
ครับก็มากินข้าวกับครอบครัวของน้องจูนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
โอ้ยไหมคะได้ยัง
แล้วก็เหล่าญาติๆคุณยายนะครับ
คุณยายชิมก่อน
โอ้โห
เผ็ดนะคะนิดนึง
ยามค่ำคืนนี้นะครับ
นี่นะคะคุณพี่
เมื่อกี้ก็เห็น
ได้หรอ
ฝีมือการทำอาหารของครูเองแล้วก็น้องจูนไปแบบ
เนี่ยกิน
พอหอมปากหอมคอนะครับ ครับ
แกงปลาก้างค่ะ อร่อย
อ๋อ
อืม
ที่สุดเลยค่ะ
แกงปลากั้งนะครับ นี่วิธีการกินก็จะใช้มือแบบนี้นะครับ
มือเหรอคะ
เนี่ยค่ะหนูกินแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อ๋อดูน้องจูนกิน
พี่ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วแต่ความถนัดเนาะครับ
แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่กะ
คุณยังใช้ช้อนก็ได้นะ
อื
<laughs> เป็นไงบ้างเอ่ย
ม ติดมือเป็นพวกเลยอ่ะ
ครับ
น้ำพริกอร่อยมาก
นี่
อร่อยไหมคะ
ก็ยังอนุรักษ์ดั้งเดิมการกินข้าวแบบ
น้ำพริกอ่องอร่อยมากค่ะ
สมัยก่อน ครับ คุณเองก็จะบอกว่าน้ำพริกอ่องอร่อยเพราะว่าทำเอง
ทำเองเพราะว่าทำเองต้องบอกว่าอร่อย
<laughs> ครับ
ใช้ได้จริงๆนะเนี่ย
คร
อัร่อยไหมคะ
บ
ค่ะ
น้ำพริกผักอีหลึง
ใช่ค่ะอันนี้แกงปลา
อันนี้แกงปลากั้ง
ใช่ค่ะ
ครับ
หอมมากเลยค่ะ
ครับ แกงปลากั้งครับต้องลองกินดูนะครับ
น้ำพริกหอมมาก
อันนี้คือมัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันตีนที่เราเคยเห็นเนาะภาษาเรียกมันตีนเสือ
ครับ ครับ
妈妈看着来。
ไก่
อร่อยแล้วเนี่ยน้องจูน
หนูบอกแล้วว่าหนูทำอร่อย
น้องจูนทำอาหารอร่อยครับ
โอ้ยพี่เบียร์ก็
จริงจริงครับ
พี่เบียร์ก็
อร่อยอร่อยภาษาว่าไงนะครับภาษากะเหรี่ยงโป
วีเต้เต้
วีฮะ
อุย
วีเต้เต้
อุยเตเต้อุยเตเต้ อุยเตเต้
มีเจ๊
อุ้ยเตี้ย
อร่อยจริงๆ
ครับอุยเตเต้ครับ ขออนุญาตชิมน้ำพริกนิดนึงนะครับ นี่น้ำพริกผักอีหลึง ผักอีหลึงนี่นอนหนูหรืององูครับ
จริงๆเรียกได้สองชื่อค่ะ
หลึงก็ได้หลึงก็ได้
ใช่เหลิงกับหลืนค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่เรียกว่า หลึงที่เรียกผักอีหลึง
หอม
หอมมาก
แม่น หอมมาก
อร่อยอร่อย ถ้าเป็นกะเหรี่ยงสกอร์ก็อาวีด้า
ใช่ค่ะ
ที่นี่อุยเต้เต้ โอ้โหเผ็ดร้อนแรง
เผ็ดมาก
เผ็ดที่หลังเผ็ดที่หลัง จริงครับ โอ้โห
เสื้อ
เสื้อนะครับเสื้อกะเหรี่ยงโปแบบโบราณเป็นลายโบราณเลย
ดูลายเขา
เนี่ย ลายแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่ดั้งเดิม
โอ้
ของคุณแม่ก็ดั้งเดิมแต่คนละสีเฉยๆ
ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยมากคุณแม่ยืนได้ไหมคะ
ครับ
โชว์หน่อย น้องบอกว่าถ้าผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานห้ามใส่สิ้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องแต่งชุดอย่างนี้
ต้องแต่งเหมือนเด็กคนนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
นางบางชิเทาเทีย
สวยมากนะคะ
ครับนะคุณกำลังติดใจนะ
คุณยายมาให้ดู ตดโท
โอ้โห
งาม สมัยก่อน
ใช่
ถ้าแต่งงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกสะใภ้ต้องเอาเสื้อให้แม่ยายหนึ่งตัวแล้วเราก็มา
ใช่
อ๋อ
ลายสวย
ครับ
อันนี้ของวัยรุ่นแน่นอน
สมัยนี้ก็
<laughs>